เปิดอาณาจักร LVMH ในวันที่ Bernard Arnault มาเยือนประเทศไทย นิตยสาร Forbes ได้จัดอันดับอาณาจักร LVMH ขึ้นเป็นมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลก โดยมูลค่าทรัพย์สินกว่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดว่าเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว และในวันนี้เขามาเยือนประเทศไทยแล้วค่ะ
And the entire Forbes family for honoring me with this wonderful award.
เพื่อมารับรางวัลเกียรติยศ Malcolm S. Forbes Lifetime Achievement Award ผู้ประกอบการที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ที่ฟองต้องเรียกว่าอาณาจักร LVMH เนี่ย เพราะว่าเขามีแบรนด์หรูมากกว่า เจ็ดสิบห้า แบรนด์อยู่ในนั้นค่ะ ซึ่งวันนี้ว่าแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามีถึง สาม แบรนด์ของเขาด้วยกัน เติมลิปกันสักหน่อย อย่างเช่นแฟชั่นและเครื่องหนังเนี่ย ก็จะมี Louis Vuitton Dior Marc Jacobs Fendi Givenchy เป็นต้น เครื่องประดับและนาฬิกาก็จะมี Tiffany and Co Tag Heuer Bulgari ส่วนน้ำหอมและเครื่องสำอางเนี่ย ก็จะมีแบรนด์ชื่อดังมากมาย อย่างเช่น Fenty Beauty by Rihanna ค่ะและสาเหตุที่ทำให้เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ Forbes ได้จัดอันดับ Bernard Arnault ขึ้นเป็นมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลก ก็เพราะว่าผลประกอบการของปีที่แล้วขายดีทุบสถิติใหม่ โดยเฉพาะยอดขายเนี่ยได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาท และทำกำไรได้เพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตามค่ะ ฟองได้เช็คอันดับแบบเรียลไทม์แล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะ อันดับของ Bernard Arnault เนี่ยตกมาเป็นเบอร์ ห้า เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคนที่ได้เบอร์หนึ่งเป็นมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย นั่นก็คืออีลอน มัสก์ค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณ Bernard Arnault ตกอันดับมาอยู่อันดับ ห้า เนี่ย เพราะว่าหุ้นของ LVMH ค่ะ ได้ร่วงตกอันดับ เนื่องจากผลประกอบการเมื่อไตรมาสที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีผลงานที่ดีสักเท่าไหร่ และคนก็ไม่ค่อยนิยมซื้อสินค้าหรูมากสักเท่าไหร่ค่ะ